ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล วันว่างๆดูแลรักษาบ้านดูแลรักษารถยนต์ของตนเองนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านนะครับ ก็คือการกั้นกั้นห้องนะครับผมระหว่างห้องเก็บของกับห้องครัวนะครับผมก็จะใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับทำการกั้นห้องนะครับในคลิปนี้นะครับ ส่วนบริเวณห้องเก็บของนั้นผมก็ได้ทำการ ให้ช่างทำวงกบไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับวงกบแล้วก็มีประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตอนสร้างบ้านนะครับผมให้ผู้รับเหมาเขาใส่วงกบครัวกับวงกบห้องเก็บของไว้สองอันติดกันนะครับเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมต้องทำการกั้นห้องแน่นอนนะครับ โอเคครับส่วนใครจะใช้เป็นผนังเบาก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนผมนี้จะใช้เป็นกั้นห้องแบบการใช้เป็นอิฐบล็อกนะครับเพื่อความแข็งแรงและทนทานนะครับงบประมาณก็สูสีกันนะครับผมได้ทำการไปเช็คไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาครับขั้นตอนแรกเราเราก็เริ่มทำการผสมปูนนะครับ ใช้เอาเลยอัตราก็ สอง สองต่อหนึ่งนะครับผมทรายสองปูนหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มทำการผสมได้เลยนะครับ โอเคครับ จากผสมปูนเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไปก็ ทำการก่อก่อนหนึ่งลูกนะครับ จากนั้นก็มาก่อลูกที่สองนะครับเราก็จะทำการก่อหัวท้ายก่อนอย่างละลูกนะครับ เพื่อเราจะทำการเสียบตะปู แล้วก็มัดเชือกหา ระดับแนวที่เราจะก่อแถวแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ทำกันเองกับน้าสองคนนะครับ นี่ครับน้าผมก็จะก่อประมาณนี้นะครับ ก่อหัว หนึ่งลูกแล้วก็ก่อตรงท้ายอีกหนึ่งลูกนะครับ ครับจากนั้นก็ทำการ ดึงเชือกได้เลยนะครับ ก็จะมัดใส่ตะปูแล้วนะก็จะเสียบไว้นะครับผม ครับ หลังจากที่เราได้ระดับแถวแรกเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการก่อได้เลย อันนี้ก็จะใช้เป็นเชือกสีเขียวจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับผมผมก็จะทำการเจาะเสียบเหล็กนะครับ ผมก็จะใช้เป็น เหล็กสองหุ่นนะครับทำการเสียบเหล็กเข้าไปกับพื้นนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ จากนั้นผมก็จะพับลงมาหาอิฐบล็อกประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเจาะ ประมาณช่องเว้นช่องเว้นช่องไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณสองก้อนเจาะหนึ่งครั้งสองก้อนเจาะหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ครับ เจาะเสียบลงไปในพื้นเก่านะครับจากนั้นก็ ดัดเหล็กลงมาหาอิฐบล็อกของเรานะครับ มันก็จะกลายเป็นตัว L นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ครับประมาณนี้ครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะทำการมาเจาะบริเวณแถวที่สองด้วยนะครับ ผมก็จะเจาะเข้า อ่าติดกับผนังเลยนะครับ ผมผนังปูนที่เราก่อไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมทำการเจาะแล้วก็ เสียบเหล็กเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ เราก็ได้ทำการก่อแถวแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เสียบเหล็กเป็นระยะระยะนะครับ ผมส่วน บริเวณติดผนังก็ประมาณนี้ครับ ก็เสียบเหล็กเข้าผนังเก่านะครับ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ พับเหล็กลงมาหา อิฐบล็อกด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะก่อใช้เวลาแถวแรกใช้เวลาหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะไหลยาวเลยนะครับ ผมพอเราได้ระดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับนี่ก็ได้สองแถวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนแถวที่สามก็เหมือนเดิมครับผมทำการเจาะแล้วก็เสียบเหล็กไปทุกขั้นทุกตอนเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เสียบกันทุกร่องเลยนะครับ จะได้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ครับส่วนบริเวณวงกบประตูก็เจาะใส่คานตัวเดิมนะครับ โอเคครับเราก็ได้ทำการก่อมาได้หกแถวนะครับผม จากนั้นผมก็กะว่าจะทำคานตรงกลางด้วยนะครับเพื่อเพิ่มรับความแข็งแรงก็จะเจาะใส่คานผนังเก่าจากนั้นก็เสียบเหล็ก ตามช่องของอิฐบล็อกนะครับผมทุกช่องเลยนะครับผมเสียบเป็น วรรคเป็นวรรคไว้จากนั้นก็ใช้ลวดมัดไว้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ หาไม้แบบมาตีประกบเพื่อจะทำคานตรงกลาง เพิ่มความแข็งแรงให้กับกำแพงของเราด้วยนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนไม้แบบนี้ผมก็มีไม่เยอะนะครับมีสองอันนะครับนี่ครับผมก็จะเข้าไม้แบบไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่มีไม้แบบเยอะก็สามารถเข้าครั้งเดียวยาวเลยนะครับ ครับแล้วก็จะใช้เป็นเหล็ก เจาะเข้าบริเวณไม้แบบนะครับใช้เป็นเหล็กเส้น นี่ครับนี่ครับ เหล็กเจาะเข้าไปฝั่งหนึ่งแล้วก็ เจาะทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อจะ รับน้ำหนักของไม้แบบนะครับก็จะไม้แบบเราก็จะค้ำอยู่บนกำแพงแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ลวดมัดไม้แบบเข้าหากันนะครับ โอเคครับจากนั้นผมก็ไปถมปูนก่อนนะครับ ส่วนปูนที่จะ ทำการเทคานนั้นก็จะใส่หินด้วยนะครับ ก็จะมีหินปูนทรายนะครับผม นะครับก็จะมีหินผสมด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับกำแพงของเรานะครับการทำคานตรงกลางนะครับ โอเคครับเราก็ได้ทำการคานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือช่วงที่สองนะครับส่วน ช่วงแรกผมได้ทำการถอดแบบออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็เริ่มก่อแถวข้างบนได้เลยนะครับข้างบนก็จะก่ออีกหกแถวเหมือนกันนะครับรวมแล้วก็เป็นสิบสองแถวนะครับ พอดีเมื่อวานเรามีไม้แบบแค่สองแผ่นนะครับวันนี้เราก็เข้าแบบอีกไปด้วยแล้วก็ก่อทับไปได้เลยนะครับเพราะว่า เราได้ทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็ตีเชือกระดับเส้นเหมือนเดิมนะครับก่อแถวแรก หาระดับเส้นนะครับ ครับจากนั้นก็ก่อไหลยาวได้เลยนะครับ โอเคครับวันที่สองของเรานะครับผมก็ได้ทำการก่อ ทั้งบนทั้งล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรวมหมดก็สิบสองแถวนะครับผม ส่วนความยาวของกำแพงนั้นก็คือความสูงอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะครับความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมนี่ครับก็ใช้อิฐบล็อกไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบก้อนแล้วก็ทรายไม่ถึงครึ่งคิวนะครับ ปูนก็หมดไปสองกระสอบครึ่งนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในงบประมาณ พันเก้าร้อย บาทนะครับของที่เราซื้อมานะครับนี่ครับความสูงสองเมตรหกสิบความกว้างสี่เมตรนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ทำการ ก่อนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะทำการสาบนะครับก็เอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่ยาวเกินไปนะครับใครที่ว่าคลิปก่อนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเอาไว้รับชมคลิปต่อไปเป็นเรื่องของการสาบว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ